สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอาทิตย์ที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีพระราชปณิธานในการสืบสานงานของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเพื่อช่วยสร้างอาชีพให้กับราษฎรทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ มีรายได้อย่างมั่นคง
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีพระราชหฤทัยอันมุ่งมั่นในการสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเฉพาะการส่งเสริมงานศิลปาชีพภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งทรงติดตามผลงานของสมาชิกจากศูนย์ศิลปาชีพทั่วประเทศพร้อมกับพระราชทานกำลังใจให้รักษาคุณภาพผลงานที่ดีเอาไว้ทั้งนี้นอกจากจะช่วยอนุรักษ์ศิลปหัตถกรรมอันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่แล้วยังสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดี ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างพื้นที่ต่างๆนั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะทรงฉลองพระองค์ด้วยผ้าไทยเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนทั้งเป็นการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่เป็นฝีมือของคนไทยที่เป็นชาวไร่ชาวนาแสดงให้เห็นถึงการใส่พระราชหฤทัยในวัฒนธรรมและอัตลักษณ์เฉพาะของแต่ละท้องถิ่น ทุกครั้งที่โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปในการพระราชทานปริญญาบัตรณมหาวิทยาลัยราชภัฏภูมิภาคต่างๆสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะทรงเยี่ยมและทอดพระเนตรการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของสมาชิกโครงการส่งเสริมศิลปาชีพในพื้นที่ต่างๆ โดยทรงชื่นชมความสามารถของราษฎรที่สร้างสรรค์ต่อยอดผลงานได้อย่างประณีตทำให้เส้นไหมมีความงดงามตามเอกลักษณ์ของแต่ละพื้นที่และทรงอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของสมาชิกแต่ละร้านเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานพร้อมกับมีรับสั่งว่าจะทรงนำไปตัดเย็บเป็นฉลองพระองค์เพื่อช่วยประชาสัมพันธ์ผลงานของสมาชิกศิลปาชีพให้เป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย การเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์โอท็อปณมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชทรงฉลองพระองค์ผ้าไหมแพรวาลายนาคหัวเงือกซึ่งผ้าไหมแพรวานี้เป็นเอกลักษณ์ของชาวภูไทยที่ได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมจากโครงการศูนย์ศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเพื่อประยุกต์ลายผ้าให้มีความเหมาะสมตรงตามความต้องการของตลาด ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงสนพระราชฤทัยเป็นอย่างมากจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมส่งเสริมและสนับสนุนอย่างต่อเนื่องโดยมีพระราชดำริให้ขยายหน้าผ้าให้กว้างขึ้นเพื่อให้สามารถใช้ตัดเสื้อผ้าได้ ทั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีความสนพระราชฤทัยในการพัฒนาการทอผ้าแพรวาเช่นกันเพื่อให้มีความงดงามตามยุคสมัย ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศาลหลักเมืองจังหวัดพัทลุง ทรงฉลองพระองค์ผ้าลูกไม้และพระภูษาปาเต๊ะซึ่งเป็นเอกลักษณ์การแต่งกายของพี่น้องชาวใต้ที่เรียกว่าชุดบะบาและยะหยาซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากปีนังเนื่องจากในอดีตมีการติดต่อค้าขายระหว่างกัน ต่อมาผ้าลายลูกไม้เข้ามามีอิทธิพลจึงทำให้ผู้คนหันมาใช้ผ้าลายลูกไม้มากขึ้นส่วนปาเต๊ะหรือบาติก ลวดลายของผ้ามีต้นแบบมาจากธรรมชาติ นอกจากนี้ได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปทอดพระเนตรและทรงติดตามการดำเนินงานของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถณศูนย์ศิลปาชีพเกาะเกิดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่สมาชิกทุกคน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ